ห้านะ
ราคานี้เราราคาปั๊ม
สองห้าต่อสอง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 ต่อไอ้ดำจิ้มโยนไป เป็นว่าคู่ที่สองสนามถุงส่งนะ
ต่อเบิ้ล
เบิ้ลมาหน้าต่อพอแดงมาทุกเข้าเลยไม่ดีเลย เบิ้ลพนานะเบิ้ลพนาต่อนะ ตัวไล่ชื่อว่าไล่คุ้มพยักนะครับ
ดำนะราคายูโนตมนุษย์ต่างดาวนัมเบอร์นะป้องกายโกรักกี้บัน
พยัก ไอ้ลาว่าของน้องตองหน้าผู้ส่วนตัวน้ำมันชื่อว่าโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์ของน้องควันก้าวลักกี้บันทึงถุงส่ง
ดำต่อซ่องเมิน
เช็ดลางตัวน้ำมันเป็นต่อสองห้าเลย ปากกาจนปั๊บน้ำมันทิ่มต้องรับดีกันว่าเมื่อนปนาลงเลย ดำต่อช่องเลย ดำต่อซ่องเบิ้ลปนาลง
มนุษย์ต่างดาวนะไปนัมเบอร์กล้องน้องควันก้าวกายโกรักกี้บันเทิง
ดำต่อซ่องเบิ้ลปนาลง
กล้องน้องตองหน้าผู้
ซ่องต่อเบิ้ลปนาลง
กอบวัวกอบเข้าดำต่อซ่องเมินปนาร่อง
ซ่องต่อเบิ้ลปนาลง ไอ้แดงคิดนะ
ตัวแดงกลำตัวกันนะ
ซ่องต่อ
ลุ้นไปลุ้นไป
ซ่องต่อ
ราคาลึกราคาคาดนะดำต่อซ่องเมินปนาร่อง
ดำต่อซ่องเบิ้ลปนาลง ซ่องต่อเบิ้ลปนาลง กับ
ราคา
รู้ไหมเนี่ย
ปั่นกล้องนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่โนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะจะ
เดี๋ยว
โกรักกี้
ไล่ได้ไล่นี่
เฮ้ย ซ่องมีร่องไหม
ซ่องลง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 
ซ่องมีต่อลาวซ่อง
ซ่องต่อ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 
ดำต่อซ่องกับเมินปนาร่อง
ซ่องต่อซ่องต่อมื่นปนาลง
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวนะครับด้วย
ซ่องต่อซ่องต่อไอ้ดำไอ้ดำอันมา นาทิมนาทิมไอ้ไล่กูซักถูกแค่นั้นจะหนอกครับครับพี่ ซ่องต่อมื่นมาลงมันต่อ
ร่องนะดำต่อซ่องเมินปนาร่อง
ซ่องต่อซ่องต่อ
ลากาลึกลากากันนะลากาบิดไม่ขึ้นเลย
ซ่องต่อซ่องต่อ
ตัวดำตัวต่อนี่โนดมนุษย์ต่างดาวนัมเบอร์ก้องกายโกรักกี้มันเทิง
ซ่องต่อซ่องต่อ
ตัวแดงตัวร่องไล่คมบยักลาว่าก้องนองตองหน้าโพก
ซ่องต่อ ไอ้ดำอัดไป
ทำไรไม่ได้เหมือนกันซ่องมีร่อง
ซ่องร่อง
โอ้ย
ไอ้แดงเกี้ย
ซ่องอามีร่องเลยซ่องอา
ซ่องอาร่อง
ร่องเลย
ซ่องอาลง
ซ่องอาร่องนะซ่องอาร่องนะ
ซ่องอาลง
ซ้ำก็มีคนร่อง
ซ้ำก็มีร่องซ้ำก็มีร่องนะซ้ำก็มีร่อง ซ้ำก็มีร่อง
ก็ขึ้นมาปั่นรำนะสมีครับ
สามลง ไอ้ดำเวียงไป
เวียงป้าทิมไป ไม่มู่นะตัวแดงไม่มู่นะ
ราคา พันสามนะเรามีครับ
เออ
สามต่อ
สามต่อสองห้ารองแล้วนะครับดำต่อร่ำสองห้ารอง
กาปักบุงนาปานในตำราทำไรมาทำใจได้กินแป๊ะซาป่าชนเลย
ร้อยสาม
ไม่ใช่กล้วยพี่น้อง
ไม่ใช่กล้วย
ไม่ใช่กล้วยด้วยเจ้าครับ
ร้อยสาม
ดื้อดู
ตากล้วยกล้วยบดจี้ว่าได้กิน
น่ากินนะ
มากิน
สองห้าต่อเราเจ้า
พูดเปล่าตรงๆไหม
สองห้านะ
ดำต่อสองห้านะสองรองนะครับ
ราคาสองห้าต่อสองห้าต่อสอง
สองห้านะน้ำมันต่อนะ
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับกายโกรักกี้บันเทิง
แดงก็เวียนอัดอดำทิมมา
ตัวแดงตัวร่องไล่ก้มบยักไอ้ลาว่าก้องนองตองบานนาโพ
แดงเวียนอัดไป แดงนะ
ลากาลึกนะครับ สองห้าต่อลาวดำต่อ
แดงลาย
สองห้านะ
สองห้านะสองร่องนะ
ว่านะวัวนะโก้นะ
น้ำมันต่อ
ตัว
ตัวแดงตาแตกนะ
โน้ตต่างดาวเลยกับเบิร์ดนะไอ้กูรักกี้ไปเจอ
สองห้านะ
แดงตาตายแม่ก้มมาเราเป็นนกอัดนะ
ก้มไป สองร่องนะสองร่อง
สองห้าต่อสองรอง
สองต่อลาวสองต่อ
สองต่อ
ดำต่อสองหมื่นปนาร่องครับ
สองต่อหมื่นพนารง
สองต่อมือหน้าลงสองต่อมาลงนะ ไอ้ตาอยู่ตัวดำตลอดเลยตัวดำตลอดนะ
ดำต่อสองครับ
สองต่อ
ยืนมาข้าวก็
สองต่อหมื่นปนาร่องนะดำต่อสองหมื่นปนาร่อง
สองต่อหมื่นพนารง
สองต่อมือหน้าลง
ตัวดำตัวต่อโน้นนัมเบอร์นะครับตัวแดงตัวร่องไล่ลาวานะครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่ที่สองนะครับ
ทีม
ไอ้
ของสนาม
ดำอัด
ดำตีมาไอ้แดงกาตีมา
ทุ่งสงครับ
ทีมเดินอัด
ดำกาตีมาดำกาอัดมาดำอัดมา
ดักใจตาพักตัว
ตีมา
เห็นไหม
ไอ้แดงก้มช่วยไอ้แดงก้มช่วย
แดง
ตัวดำมันรู้ข้างซ้ายมี
ตัวแดง
ตัว
เป้
ทำตา
ดำหู
กัน
ก้มช่วยทำตาเวียนทำตาเค้กทำตา
ลูกนี่ครับพี่น้อง
ตัวดำมันรู้รู้กันนะเดี๋ยวนะเห็นเว็บๆนะ
แคว้น เห็นพี่น้องว่าตัวดำหูรู้แล้วกันนะสมาชิกนะเพราะมันไม่เห็นที่กลางซ้ายจังหวะ
ข้างซ้ายแบบมันไม่ว่าเดี๋ยว
ราคาอยู่ดำนะครับ
ตัวแดงมันมีแผลที่ใต้ตาด้านขวาสักนิด แต่ว่าตัวดำก็มีแผลสักนิดกันที่อยู่แถวๆหูกลางกลางขวา
เป้มันมีตัวจิ้มจิ้มนะไม่มานะแต่ว่า
กลางก้ากลางซ้ายพี่น้อง
สองร่องนะสองร่อง
สองรอง
แดงแดงตัวข้างซ้ายไม่ไปเว็บๆแดงไม่จัดแต่ว่า
สองร่องนะครับราคาอยู่ดำนะสองร่องนะ
อยู่นะเมื่อนั้นสองรองตุ้นจังรู้ สองรอง
สองรองนะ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 
ไอ้ดำเท่ไหม
ตัวไล่ตัวแดงนี่ไล่ลาวานะครับจากบ้านนาโพนะ ตัวโน้ตตัวดำในโน้ตนัมเบอร์นะครับกายโครักกี้บันเทิง ราคาอยู่ดำนะครับราคาลึกนะ ตอนนี้ซ่องมีร่องแล้วนะ
อยู่ตัวดำนี่ราคา
สองรอง
สองห้าต่อสองห้าต่อรอง
สองห้าต่อ ไอ้ดำเวียนมาไอ้แดงเอาเวียน
ตัวแดงไม่มู่เลยนะเพื่อนคุณนะลูกจับชนกันนะตัว
นารุ่นนี่กูนี่ครับ
ไม่มู่เลยจริงไอ้พี่น้องไอ้แดง
แดงนะ
สองร่องนะสองร่อง
สองรองสองรองสองรองตัวดำแท่งกับแท่งก้าวข้างพี่สมาชิกไปข้างว่างหู้พี่ เล่ดีนะ
รุ่นได้ถ้าไม่เกี่ยวเดียวละกันนี่
เฉียตรงข้ามก็อยู่รู้ละ เฉียตรงข้ามก็มันตกตัวนี่แปลว่าก็มันเป็นตัวเพื่อนพี่
สองอามีร่องนะสองอา
สองอารองสองอารอง
ราคาสองห้าโลมาสองห้าโล
สองอารอง สองอา
ดำต่อรำสองอาร่องนะ
รอยซ้ำนะสองอารอง
สามสองห้าโล
สองอาร่องนะดำต่อรำสองอาร่องนะ
รอยซ้ำนะสองอารอง
สามต่อสองห้าโลสามสองห้าโล ผมว่าเป็น ตัวเก้าจนเป็น
สองห้า
สามร่องแล้ว
สามโลนะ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 
สามรอง
ราคาดีแล้วขึ้นมาสามร่องแล้วเรา
สามโลนะสามโลนะ ตัวเก้าเลยว่าโก้ข้างซ้ายไปยศที่ ใกล้ไม่กว่าพี่วิชัย มีฮิตเดียวไปกี่คนคนวิชัย
ราคาสามร่องนะครับดำต่อ
สามรอง
อยู่ได้วิชัยนี่
เซ่สามร่องนะครับ
ดำต่อที่สามรอง
กี่กูวิชัยนายก
สามร่องนะครับราคาอยู่ดำนะสามดันร่องให้แล้วนะครับ
รอยซ้ำนะ
ก้อยนะเลย
สามรอง
สามโลนะสามโล
สามรอง สี่ต่อ
เซ่ต่อสามร่องนะดำต่อเซ่
ไอแดงก้ม
แดงก็ไม่
ไอ้ดำพลิกครับอ่ะเฮ้ยดำเวียนมาไอ้ยาไอ้ยาไอ้แดงม้วนครับไป
เราวิ่ง
ไม่ได้ว่าโดนครับ
มีทรงตัวแดงนี่มีเลี่ยมมีทรงนะมาจิก
ตัวแดงก็จุนเป็นมีนะตัวนี้มีน้ำจุนเป็นนะ
มีเลี่ยมมีทรงมีเลี่ยมมีทรงแต่ว่าความแข็งแกร่งนะผมเลยว่าโดยว่าตัวดำสักนิด
สามร่องนะสามร่องนะ
พลากำลังกันนะ
เก้าสองเจ็ดโตสามโลนะสองเจ็ดโตสามโล
ความแข็งแกร่งกันโดยว่าตัวดำสักนิดแต่ว่าเลี่ยมจนมีตัวแดง
สองจะต่อสามร่องนะดำต่อสองจัดนะ
ซ่องเจ็ดนะซ่องเจ็ด
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับกองน้องควันก้าวกายโครัก
ทิมเลยป่ะทิมมา
ซ่องเจ็ด
กี้บันเทิง
ไอ้ดำที่ไหม ตัวดำที่ไม่ถูกจะมาจิกออกข้างพี่
บังไป
มองจะมาไอ้ดำมัน ไอ้ดำที่ไม่
เอาล่ำนะเอาล่ำเนี่ยไม่เอาคนนะ
มีลำมีลำแต่ว่าไม่ไม่ไม่เอาเหลี่ยมก้าว เออไม่เอาเหลี่ยมก้าวนะมาจิก
สามต่อสองจัดนะสามร่องนะครับ
ซ่องเจ็ดนะสามรอง
ราคาสองเจ็ดโตสามโลราคายับขึ้นไปยับขึ้นไปนะ
ตัวแดงตัวร่องไล่ก้มพยักไอ้ลาว่านะครับก้องน้องตองบานนาโพนะครับ
ซ่องเจ็ด ซ่องเจ็ด
ราคาอยู่ตัวโน้ตตัวดำนะครับราคาลึกแต่ว่า ยืดเยื้อเลยนะครับ
ไม่เชี่ยวเดียวเลยไม่ปักบุงไฟแดงเลย ไอ้นี่ต้มไอ้นู่นเลยอ่ะต้มซี่โครงเลยอ่ะ ว่าอีเปื่อยนานนะคิด
ตู้แปดสามบาทจง
ดำต่อรำแล้วนะ
ดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำ
สองห้าร่องนะ
สองห้านะ
ทิมมา ราคาสามตัวละโลนะ
สองห้าร่องนะดำต่อรำนะสองห้าร่องนะ
ลำตัวว่าเลย
รอยซ้ำ
สามมีคนลองเราดำต่อซ่อนยัดนะสามรอง
สองเจ็ดนะสามรอง
หลักการนี้ขึ้นก็ทำไมยิง
น้ำมันต่อนะ
สามรองแล้วนะดำ
ตัวน้ำมันก็น้องยูโรนะครับนะลักกี้บันตึงนะ โนด มนุษย์ต่างดาว
ก็มีคนมีกันอยู่แล้วตัวเองเข้าคาดกัน
ไอ้นัมเบอร์ ไอ้นัมเบอร์
สองยัดนะสามรองนะครับ
ส่วนตัวแดงตัวไล่คือไล่คุ้มพยัคฆ์ไอ้ลาวา
กลุ่มวัวกลุ่ม
จากบ้านนาผู้
วันนี้เป็นกุฎีซองนะครับป้องสนามถุงทรงนะครับเดิมพันกันหนึ่งแสนบาทต้วนนะเป็นวัวไม่ตังกูนะครับ ดำต่อสองเจ็ดนะสามรองนะครับ
ส่งเจ็ดนะสามรอง
ส่งเจ็ดโตนะส่งเจ็ดโต
ส่งเจ็ดต่อสามรอง
ก้มหันมา
ตัวแดงก็เลี่ยมตันกันนี่เหนียว
ตัวแดงก็จนจน
ส่งเจ็ดนะสามรอง
แต่ก็เลยว่าน่าจะ ความเก่งเก่งเก่งความเก่งเก่งเก่ง
สามรองนะสามรอง
สามรอง
มาเจเลยว่าออกเนี่ยว่าตัวดำ
ดำต่อสองเจ็ดนะดำต่อสองเจ็ด
ส่งเจ็ดโตนะส่งเจ็ดโตสามรอง
ส่งเจ็ดต่อสามรอง
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับกล้องกายโครักกี้บันเทิง ดำต่อสองเจ็ดนะสามรองนะ
ส่งเจ็ดนะสามรอง
โตสามรองส่งเจ็ดโตสามรอง
ไอ้เด็กกาปัง
สองเจ็ดรองครับ
ส่งเจ็ดรอง
ส่งเจ็ดรอง
น้ำเงินต่อ
แล้วก็
แดงอัดไหม
เจ็ดรองแล้วนะสองเจ็ดรอง ตัวดำกลางตัวนี้กลาง เออตัวดำกลาง เซ่ต่อสองเจ็ดรองนะดำต่อเซ่
รอยซี่นะส่งเจ็ดรอง แดงขึ้นมา
ก็เซ่ต่อสองเจ็ดรองนะ
รอยซี่นะเฮ้ยเด็กกาปังเด็กกาปังเด็กกาปัง
ตามมาด้วย
ไปร่องแล้วมาจิ ไปร่องไปร่องไปร่อง
ลากาบิด
จ่ายเวลาสักนิดชนกันไล่ที่สักนิดจ่ายเวลา
เจ็ดรองเลยดำต่อเซ่
ยังชนกันไล่ที่เลยแต่ผมเลยว่าตัวแดงทำดีเลยเลยราคามา ครับครับราคามาวัวชนนั้น
ดำต่อเซ่นะสอง
รอยซี่นะซ่องจะร่องเราได้ทำมาหากินเราได้กาค่ายต่อเดียวครับตัวแดงนี่เชียร์ผมจะกักจริง
เซ่ต่อสอง
รอยซี่นะซ่องจะร่องก็คุณค่าน้องจอย
แดงคมเลย
เฮ้ยเด็กก้มเด็กก้มเอ้ยไอ้รับยกมาลาวไอ้เด็กก้มไอ้รับยกมาเฮ้ยซี่ลงซี่ลงซี่ลง
สองขาวรอง
สองขาลงอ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 าลง อาลงอาลง
ไม่จะพูด
อาลงอาลง อาลงเอาเด็กตีลงขึ้นเลย
หก
รอย
หกลอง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 
หกลงหกลง
เจ็ดโต
ดำต่อเจ็ดนะหก
รอยเจ็ด
แล้ว
ตัวดำเวียงมาตามที
หกลองหกลองหกลอง
ตานักนะเวียงไม่ก่อเดินนะ
ดำต่อเจ็ด
ร้อยเจ็ด หกรอง
อ่าเจ็ดต่อหกรองนะเจ็ดต่อหกรองนะ
ร้อยหกมีต่อมีรองเรา
เจ็ดต่อนะหกรอง
หก
ร้อยเจ็ด
ต่อหกต่อหกรองหก
หกถึงต่อหกลองนะดำต่อหกถึงหกลองนะสมีครับ
หกหนึ่งต่อไม่รู้ของใครกินแล้วกันก็มา ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด
ตัวแดงนี่ไล่คมพยักไล่ลาวานะครับกล้องน้องตองบานนาโพ
ร้อยเจ็ดนะ เฮ้ยเด็กคม
หกลอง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 
เด็กคม หกรอง หกรอง
ตัวแดงทำดีขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาหกลองเลยนะครับขึ้นมาหกลอง
ใจมันเป็นจุดเลยนะหกรองจุดนี้นะแต่แรงใจนะ
ร้อยเจ็ดนะหกรอง
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์ก้องกายโกรักที่มันเทิง
แรงนัดเป็นยัดนะ ราคาหกรองนะหกรอง
หก
หก
นะเจ็ด
กันลองนะหกลองนะหกลองนะสมิงนะ
รอง
ดำตกถึงนะหกลองนะสมิงครับ
หกหนึ่งนะหกรอง
ยืนยันนะยืนยันนัดเลย นัดไว้
ตัวดำกลางกลนมั่งกลางมั่ง หล่นมั่ง ดำตกถึงนะหกลองแล้วนะราคาขึ้นมาหกลองนะ
อ่าหก โตกลงหกโตกลงนะ
หกหนึ่งนะหกรองนะมันต่อ ดำขึ้นมา
ราคาอยู่ตัวโน้ตตัวดำนะครับโน้ตมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับ
หกหนึ่ง
ตัวแดงตัวร่องไล่ก้มมายักไอ้ไล่ลาว่านะครับ จากราคาเมื่นปนาตอนนี้ขึ้นมาหกลองนะครับ
ดูตัวดำมันต่างดาวนะ เออ ส่วนตัวแดงก็ลายคงอยากเลื่อนละว่านะตัวนี้งั้น
วัวกลมเข้านะครับ
เส้นบาทถูกต้องหนึ่งเส้นบาทนะ ถูกต้องวันนี้ วันนี้วัวตามโปรแกรมแปดกู
หกมีต่อมังลาวนะราคาดำตัวหก
เต็มนะไม่ว่าแจงค่าเกี่ยวต้นนะ
ร้อยหก ร้อยหก
เอาแล้ว
ร้อยหกนะ
ราคาอยู่ตัวดำเลยนะครับ
อยู่น้ำเงิน
ดูดำแล้วก็ดำนะ
ตัวดำตัวต่อโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับก้องกายโกรักที่บันเทิง หกต่อนะหกต่อ
ร้อยหก
ดำโตกอาร่องนะครับ
ร้อยหกนะรอง
ขึ้นมาเดินไป
อาขึ้นต่ออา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 ต่อ
ดำอันไป
ร้อยห้า
อาต่อ
อาตัวตัวดำตัวดำตัวดำตัว
ร้อยห้า
ดำต่ออาเราดำต่ออา
ตัวดำตัวนะ อ่าสองเก้าลงห้าตัวเก้าลง
ดำต่ออานะครับดำต่ออา
ร้อยห้านะน้ำมันต่อ
สองเก้าร่องนะสองเก้าร่อง
สองเก้านะ
ห้าตัวสองเก้าลงห้าตัวเก้าลง
ดำต่ออาสองเก้าร่องนะดำต่ออาสองเก้าร่อง แดงก้มมันมา หันมา
อันมา
ก้มมา
ร้อยห้า
อาร่องอาร่อง
ห้ารองห้ารองห้ารองไอ้เด็กเวียนไปไอ้ดำเพื่อนครับอ่ะ
ไอตัวดำกูนะ อาร่อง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 
ห้ารองห้ารองห้ารอง
เวลาคอเวลาก้มเนี่ยว่าเหนียวแน่นกันเลยเหนียวแน่นนะ
อาถึงร่องเลยอาถึงร่อง
ห้าหนึ่งรอง
เหนียวแน่นนะคอเหนียวแน่นนะ
ร้อยหก
ราคาดันขึ้นมาแล้ว
ร้อยหกร้อยหกร้อยหก
สิบหกก็มีคนร่องแล้วแล้วต้องมาอีก
อ่าหกมีร่องเลยหกร่อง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 นะ
หกรองหกรอง
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
ราคาเจ็ดโต๊ะรองนะเจ็ดโต๊ะรอง
หกลองนะหกลองนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ด
เจ็ดโต๊ะรองเจ็ดโต๊ะรอง ร้อยเจ็ด
เกี่ยวยากตกลง เวลาจนพันแล้วสิบห้านาทีครับแดงได้ตาแดงอัพไป
ไอเด็กคุ้ม
เยี่ยม
หกลองนะหกลองนะ
หกรอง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 
ราคาเจ็ดรองนะเจ็ดรองเจ็ดรอง
เจ็ดลองนะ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 
เจ็ดรอง ร้อยเจ็ด
มีรองเลยแปดก็มีรองนะ
แปดก็ลองเลยดู
แปดรอง
แปดรองนะแปดรองนะแปดรอง
แปดร่อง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 
ร้อยแปดนะ แปดรอง
เบอร์ดำแปดร่องแล้วแปดร่องแล้ว
เมื่อดำนะแปดรอง
เมื่อดำแปดรองเมื่อดำแปดรอง
เมื่อดำนะแปดรอง
แปดร่องนะแปดร่องนะแปดร่อง ว่าวุ่นแล้วทำไมจิก
เมื่อดำนะเมื่อดำนะเมื่อดำนะ
ขึ้นมาแปดร่องแล้วนะ
เมื่อดำนะแปดรอง
เบอร์ดำอย่างเดียวเลยเอา
อ่าเมื่อดำแปดรองเมื่อดำแปดรอง
เบอร์ดำอย่างเดียวนะเอา
ไอเด็กก้ม
แดงรัดเข้าไป
ไอเด็กก้อนมา
เบอร์แดงดิเบอร์แดงดิ
ราคาเมื่อแดง
เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลย
เมื่อแดงไอแดงพลักพลักพลักไอแดงก้มไอดำเวียงไป ไอ้ดำเวียงได้แต่พลักไม่ใช่ได้วัวชน
ขึ้นมาปั่นกวนแล้วเบอร์แดงกันแล้ว
วัวชนตัวดำเวียงได้แต่พลักไม่ได้อ่ะ
เมื่อแดงนะเมื่อแดง
เมื่อแดงนะเมื่อแดง
เบอร์ตัวรองแล้วเบอร์แดงแล้ว
เมื่อแดง
แดงนะเมื่อแดง
ไอเด็กก้อนนะ
เบอร์แดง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 
เด็กก้อนนะ เด็กก้อนนะเด็กก้อนนะเด็กก้อนนะก้อนนะพลักมาก้อนแบบก้มก้ม
แดงต่อแปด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  ไอ้
ไอ้ดำนักแล้วเฮ้ยดำนัก
เฮ้ยดำต่อแล้ว
เฮ้ยแดงรู้ป่ะ
เบอร์ดำลาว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 
เมื่อดำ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  เมื่อดำ
เบอร์ดำลาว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 
เมื่อดำ เมื่อดำ
ดำต่อแปดเราดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อไปอย่างหน้าโรงจังวัวชนอย่างหน้าโรงจัง
แดงถอยมา หันมา
เด็กคนละ เด็กคนละ
แปดร่องเราเบอร์ดำแปดร่องเบอร์ดำแปดร่อง
เด็กคนละ เด็กคนละเด็กคนละเด็กก้มไปเวียงไปเวียงได้เอาได้วัวนี่พูดแล้ว
โอ้ แปดร่องนะเบอร์ดำแปดร่อง
ไปร่อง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 
เรียกรถไปแล้วขึ้นเลยนะพี่นะ
ว่วงเวียงได้แต่ไม่ได้ต่อไม่ได้ตัวน้ำมันนั้น
โตได้ถ้ามาจิกลบมาเป็นต่ออีกหนึ่งกัน แต่ตอนนี้เบอร์ดำเราเบอร์ดำ
เมื่อดำนะเมื่อดำ
อ่าเมื่อดำนะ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 
แต่เบอร์ดำแปดร่องนะสมดำแปดร่อง
เมื่อดำไปร่อง
เมื่อดำดำตัวกาดำตัวกาดำตัวกา
ไอ้เด็กโกดเด็กก้ม
เอ้ยยากมากเลย
ไอ้ยายาแดง
ปิดอาปิดฟ้ามา
แดงขึ้นไป
จากก็ ร้อยจังงูตรงนี้ได้มาจิก
อ่าอยู่ดำดำตัวกาไปลองนะดำตัวกาไปลอง
ดำต่อเก้าเป็ดร่องดำต่อเก้าเป็ดร่อง
กาเดียบดำตัวที่เก้าแปดร่อง
ตัวแดงอันนี้ว่า
ดำต่อเก้าดำต่อเก้า
ดำต่อเก้าแปดร่องนะดำต่อเก้าแปดร่อง
นำเงินต่อเก้าเป็ดร่อง
จับเป็นร่องกัดพึดนะมาจิก ไอแดงมาตั้มมาเป็นนี่ลุยแล้ว
รอยเก้า รอยเก้า
ดำต่อเก้าแปดร่องเราตรงนี้ดำต่อเก้าแปดร่อง
ต่อไปลองนะต่อไปลอง
ตัวดำโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะครับก้องกายโกรักกี้บันเทิง
หน้าโรงสุดๆเลยกูนี่ อยู่หน้าเพีย ไอ้ยา
ตัวแดงไล่คมมายักไอ้ลาว่าก้องน้องตองงานหน้าโป้
กามมาอยู่แดงเดียวตา
ดำต่อเก้าแปดร่องครับ
ดำต่อเก้าไปร่อง
ต่อกาไปลองดำต่อกาไปลอง
รอยเก้า
ดำต่อแปด
ดำต่อแปด
เจ็ดต่อ
ร้อยเจ็ดแดงขึ้นมา
เจ็ดต่อนะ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 
เจ็ดต่อแล้วนะเจ็ดต่อ
ร้อยเจ็ด
ก็ ดำ ดำโอ้นวิกลงเจ็ดนะเนี่ยนวิกลงเจ็ดไง
แปดต่อเจ็ดลองแล้วนะดำต่อแปดเจ็ดลอง
แปดต่อนะจะรอง
ก็แปดต่อเจ็ดลงนะแปดต่อเจ็ดลงนะดำต่อดำต่อดำต่อ
น้ำมันต่อ น้ำมันต่อนะ
ดำต่อแปดนะดำต่อแปดนะ
ต่อต่อ
โอ้มัน
ไงแดงขาดเลยแล้ว
ต่ำเลยนะมายิ
แดงขาดไป
ไม่ยอมที่อะไรไล่นี่ ดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ร้อยแปดน้ำมันต่อ
ราคาดำต่อแปดดำต่อแปดเจ็ดลงดำต่อแปดเจ็ดลง
ดำต่อแปดจะรอง
ดำต่อแปดนะดำต่อแปดเจ็ดลง
ตัวดำโนดมนุษย์ต่างดาวไอ้นัมเบอร์นะ
ร้อยแปดจะรอง น้ำมันต่อ
ราคาเจ็ดถึงต่อเจ็ดลงนะเจ็ดถึงต่อเจ็ด
เจ็ดครึ่งต่อนะเจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่งนะจะรอง
ลงนะดำต่อดำต่อดำต่อนะดำต่อนะ
ดำต่อเจ็ดครึ่งนะดำต่อเจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่งนะน้ำมันต่อ
แล้วก็ดำต่อเจ็ดครึ่งนะดำต่อเจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่งนะจะรอง
ต่อเจ็ดถึงเจ็ดลง
ตัวดำตัวต่อโนดนัมเบอร์นะก้องกายโกรักที่บันเทิง
ทีม
ไอ้ดับทีม
เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อ
ร้อยเจ็ด
กาฮุกต่อฮุกต่อฮุกต่อฮุก
หกต่อแล้ว
ร้อยหก
ห้าต่อ
ไอ้ดับทีม ห้าต่อไอ้ย่าแดง
ดำต่อห้า
ดำต่อห้า
เซ่ต่อ
ใช่อ่ะ
ที่ต่อที่ต่อที่
เซ่ต่อแล้วเซ่ต่อแล้ว
สี่ต่อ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 
ราคาไล่มาดำนะ
ไอ้แดงก้ม ก้มอย่าก้มมา
เซ่ลองแล้วเซ่ลองแล้วเซ่ลองแล้ว
ก้มมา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 เฮ้ยแดงขาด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 พลักไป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 
ห้าลอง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  แดงได้ตาหกลอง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 
ไป
หกลอง
หกลองหกลองไอ้แดงก้มก้มขาดมาขาดมาขาดมาหกลอง
หกลองหกลอง ยังมาเลยนะตัวแดงยังมาเลยครับ
หกลอง หกลองหกลองป้ามาป้ามาป้ามา
หกลอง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 
ไอ้แดงขาดมาขาดก้ามาขาดมาขาดมาป้ามาป้ามาไตมา
แดงได้ตาเลยเอา
ไอ้ยาไอ้ยายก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 นักแล้ว
เอา โอ้
ไปแล้วเวียงมา เบอร์แดง
โอ้ย
เบอร์แดงไง
ขึ้นเบียดเลยนะมาจิก
เบอร์แดงนะเบอร์แดง
ราคาดีนะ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 
ขึ้นเบียดเบอร์แดงเลย
เบอร์แดงนะเบอร์แดง
ย้ายมาทีเดียวขึ้นเบียดเบอร์แดงเลย
เก้าโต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 แดงโตเก้าไอ้เด็กขาดมาแล้ว
แดงต่อเก้าเจ็ดร่องเลย แดงต่อแปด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 แดงต่อเจ็ดแดงต่อ
ขาดมาแล้วขาดมาแล้ว ตาลอยเลยไหมดำตาลอยเลยไหม
แดง
แดงต่อเจ็ดเลยแดงต่อเจ็ดเลย
แดงก็จะตาลอยเลยไหมดำ
เจ็ดต่อ
ใช่มาชุดเดียวแบบแดงต่อเจ็ดเลยแดงต่อเจ็ดเลย
รอยเจ็ดรอยเจ็ด คนอะไรทีนี้ รอยเจ็ดรอยเจ็ด
พลิกตีนเลยทีนี้ครับ
รอยเจ็ด รอยเจ็ดแดงโต
แดงต่อหกเลยแดงต่อหกเลย
รอยหก
โอ้โหโอ้โห
หกต่อหกต่อ
หกต่อเลยแดงต่อหกเลยแดงต่อหกเลย
แดงตรงแดงตรงแดงตรง
แดงต่อหกเลยแดงต่อหกเลยแดงต่อหกเลย
ตาลอยเลยไม่ไหนน้ำ
เออ
ตาลอยเลยไม่ตาลอยแล้วตาลอยแล้วไอ้น้ำมัน
ดำวิ่ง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 
ดำเวงดำวิ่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 ง เอาเด็กขึ้นไปเอาแล้วเปล่า
ลบดาว เดินมาลอยลงไปลอยลงไปลอยลง
ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยตาลอยแล้ว
ไปลอยต่อไปลอยแดงต่อไปลอย
แดงตัวไปเลยแดงตัวไปเลยแดงตัวไปเลย
แดงต่อแดงมัน
ไปเลยไปเลยแดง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 
แดงต่อแป้ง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 
ลงลงจะทำลงลงลง
ดำรองบ่อเลย แดงต่อแป้ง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 
แดงแป้งกันแดงแป้ง เว้
วิ่งน้ำวิ่งน้ำวิ่ง
งนะมาจาก แดงได้มาเดียว
แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวซาลูกู
ตามันลอยแล้วเพราะว่าทุกโต้จุดนั้น
ใหญ่ไม้ทางลงตาเลยตามมาจิก
พอมาขาดก็แล้วตาลอยพ้นเลยแล้วมัน
แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
มาจุดนี้ยาวเลยครับ มาเป็นตัวนาเลยครับแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงรอจุมือ
แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวบังคับตื้อไม้ก็ประกันตัวดำ
ไล่ก้มพยักไล่ลาว่าก้องนองตองบานนาโพครับ
พลิกแล้วนะมันจะก็พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว
มาจ้างเลยครับเป็นตัวนาเลย
กันมาไหม
พอขึ้นมาเจ็ดลองบอกก็เบอร์แดงแดงตัวที่แปดเลย เป็นตัวนาเลย แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือครับแดงรอจูมือ
ตัวดำมันใหญ่อย่างเลยมาก เวี่ยงได้โต้ไม่ได้แต่ตัวแดงขาดได้ก้าวปางได้ก้มได้
ไม่ต่อเนื่องตัวนั้น
มันตัวแดงดีขึ้นเบอร์
แดงรอจูมือแดงรอจูมือ
ฮะ
ดูแกลงไปรอที่จดหนึ่งลาวอย่างนั้นวันนี้ว่า
แดงได้มาเดียว ตัวดำมันป้าเลย
อืม
ติ้มเลย เล่ว่าไปตามแรง
นี่วันหน้าไปตามตามเมนูเราไปรอที่อย่างนี้
เล่ว่าทำตายไปตามแรงตัวดำ
ตกลงมันใช่มันได้ไม้เดียวพวน
แบบขึ้นยังไง
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือครับ
เอาปับเอาเอาปับเอา
กินหลาก้าวแป้งครับกูนี่ครับกูซ่องสนามตุงซ่อง
เอาปับเอาปับเอา
อย่าเรียกชื่อแบบเอามามา
ซิตี้ครับ
เอาป้ามาป้าป้ามา
ตกก็มาแจกกล้วยหมูจังเอ้ยเลยเจ้ากูนี่
ไม่ไหวแล้วป้าเบอร์ เล่นมากกันแล้วว่าอยู่
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือครับแดงรอจูมือ
โอ้ว่ามามาอะไรนี่
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ
บังพับรุ่นเข้าไป แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือครับแดงรอจูมือ
แม่งจุกกัน
ได้อยู่ดีได้อยู่ดี
เอาไปป้าไป
ถูกไหม
เออป้าไป
ดุนเข้าไป
เออป้าไป ป้าไปตุกแล้ว
ถูกไหม
ตุกแล้ว ตุกแล้ว เอาป้าไปเออป้าอีตึกเลยอีตึกแล้ว
เอาดุนเข้าไปตันไม้ตันไม้ตันไม้
อีตึกเลยอีตึกเลยอีตึกแล้วตึกแล้ว
โอ้ยต่อว่าไหม
เออ
ต่อว่าไหมต่อว่าไหมต่อว่าไหม
นี่ถ้าว่าตอนน้ำพลิกหนาตรงนั้นแบบหลักน้ำเหมือนอยู่
แดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง
แดงแป้งกันแดงแป้ง
แดงกับแป้งแดงกับแป้งนะแดงกับแป้งนะ
เลือดเสือแกรุ่นมาต่อว่าเลยเรา
แดงแป้ง
แดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง
แดงแป้งกันแดงแป้ง
บื้อ
แดงได้ไหมเดียว
แดงได้ไม้เดียวเราแดงได้ไม้เดียว
โอ้ยบอกว่าเม็ดแรงแล้ว
ยอมซะ ยอมนะยอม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 
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือ
แดงรอชูมือแดงรอชูมือ
ไล่คมพยักไล่ลาว่านับกล้องนองกองบานหน้าโพกหัวร่องครับ
โอ้ย ก็มายอมดีแล้วไอ้บ๊อบ ถุมไม้เลย แต่ก็มายอมแล้ว
เอาเกียดเลยเกียดเลยเกียดเลย
ถุมไม้เลยปั๊บ
ก็เห็นว่าตัวไล่ก็ นี่เนาะ
ไม่ตัวลายเดินมานี่กันเลยก็ไอ้เจ๊
เกียดเลยเอาบังปั๊มเอา
ถ้าตัวลายยืนนิ่งๆก็ไม่เก็ตเลย
แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือนะครับแดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือ ฝ่าเบียร์นี่ตาแดง <laughs> ไอแดงอยู่นี่แล้ว ไอแดงมาตานี่แล้วไอดำอยู่นู่นเลย เอาบังพับ โจนเข้ามาเลย แดงได้ไม้เดียวแดงรอจูมือครับแดงรอจูมือแดงรอจูมือ
แดงรอชูมือนะแดงรอชูมือ
รอจริงเลยนะคือ
<laughs> เด้เนี่ยแดงมาอยู่แต่เราเลยนี่
ไม่ตันไม่ตัน
เอาป้าว่าบังคับ
<laughs>
ไงแดงอยู่นี่นะ
ไปโยนี่ไปโยนี่
แดงรอจุมือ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 
วัว เพื่อน เรียกอะไร
เออ
น่ามันแรงเนี่ย
เอา
อืด
เออไป
ตันไม้ตันไม้
เฮ้ย
จมแล้วกันบิน แดงรอจุมือ
เฮ้ยอากาศเฮ้ย
แดงรอจุมือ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 
เอาลูกเกี้ยวอีกทีเลยลูกเกี้ยวอีกทีเลยอะไรลูกเกี้ยวว่าอะไรลูกเกี้ยวว่าอะไรลูกเกี้ยวอ่าลูกเกี้ยวทีเลยลูกเกี้ยวทีเลย
แดงชนะ
แดงชนะนะครับนะแดงชนะแดงชนะ แดงชนะนะครับนะ
แดงชนะนะแดงชนะแดงชนะแดงชนะ
ไล่
พยักไอ้ลาวานะพวกน้องตองบ้านนา
ไล่
ตัวไล่
คมพยัคฆ์ไอ้ลาวาพวกน้องตองบ้านนาโพนะครับนะ
เที่ยวเดียวไปนอกหัวเที่ยวเดียวหัว
ปริชนะนะครับนะปริชนะราคาเจ็ดลังส่งห้าสมาชิก
กล้วย
ราคาเจ็ดลังส่งห้านะครับนะ
แดงพลิก
ปริชนะปริกใหญ่โตมาโอ้ล้าน
ไล่คมพยัคฆ์
ชนดีว่าบอกว่าชนชนดีว่า
นะโพนะตัวไล่
หัวมีสมาธิว่าตัว
แดงเป็นชนะ
รำเวียงได้ทำได้ยีบุกนาที
จ่ายเวลา
แต่ว่า
ที่
โตไม่ได้นะแต่ว่าตัวแดงแคว้นมั่งก้าปางมั่งแต่ก็โตเป็น สุดท้ายบดชนะไปได้นะ
ไล่คมพยัคฆ์นะหรือว่าไล่ลาวานะก้องน้องตองบ้านนาโพนะตัวไล่ตัวแดงเป็นฝ่ายชนะ
ยีบุกนาทียีบุกนาที เอาเราว่ากูต่อไปเลยสมาชิกกูต่อไปเป็นกูที่สาม ชิงปันล่มจากเฮียตองกายกูน้องรังไก่
นะ
รอวัวกูต่อไป
น้องรังไก่เหียตอง
ต่อไปกูที่สามของสนามถุงส่งซิตี้นะ
โน ไส้ท่าในโควิดข้องน้องโอดช่องเขา
กูต่อไป
เจอกับแดงงามลูกนึ่งในเข้าไอ้ฟันแก้วของน้องฟีย่าเขาเข้าสามแสนบาทนะครับนะเราว่าครับ
แดง